One more, yeah.
Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมผู้ในช่อง PhuPlays นะผมก็วันนี้นะผมเราจะมาอยู่กับ mod SCP นะผมท่านผู้ชมคงจะรู้นะว่า SCP คืออะไรนะผมก็เป็น mod ตัวประหลาดประหลาดอะไรไม่รู้นะผมที่มันจะมีแบบมีรหัสโค้ดนั่นนู่นนี่นะผมเต็มเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมว่ามันเป็นยังไง นี่เห็นท่านผู้ชมเห็นไหม มันจะเป็นแบบเลขอะไรพวกเนี้ยเห็นไหมเห็นไหม มันเขียนว่า label ใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบ sharp แล้วก็573อะไรเงี้ยอันนี้คือแบบเป็นโค้ดของแต่ละตัวนะเนี่ยคือ SCP ใน mod นี้โค้ดเยอะเลยนะผมสำหรับคนที่อยากให้ผมเล่นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มานะผมมันมีโค้ดเยอะโค้ดเยอะแบบเยอะแบบเยอะมากอะไรนี้นะผมก็เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะผมว่า ตอนเนี้ยก่อนที่เราจะไปสำรวจอะไรเงี้ยนะผมมัน มีอะไรบ้างที่ก่อนหน้านั้นนะก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอันอย่างหนึ่งนะผมก็คือนี่ 3D Space นะผม นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมรอบตัวเรามันจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะผมไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยแต่พอเมื่อเราใส่แว่น 3D เท่านั้นแหละ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม เนี่ย เห็นไอ้ตัวนี้ไหม เนี่ย ถอดปุ๊บเราจะไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเลยนะผม เห็นไหม โอ้เราไม่เห็นอะไรเลยนะผมต้องใส่เห็นไหม ทำนองนี้นะผมท่านผู้ชมประมาณนี้ ก็คือบอกเลยว่าถ้าเอาชีวิตเราธรรมดายังไงก็ตายนะผมเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราไปตีมันนะผมมันจะวิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วมากแล้วก็วิ่งใส่เราเลยนะผมท่านผู้ชมเดี๋ยวไม่เชื่อลองดู ผมจะใช้ปืนนะผมของมอดล่าสัตว์เนาะ มอดล่าสัตว์หนูนี่ไรเฟิลนะผมแล้วก็กระสุน เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปเอาชีวิตรอดนะผมหาที่สูงๆอยู่ก่อน นี่ ตรงนี้นี่แล้วก็ game mode เลยนะผม ดูฮะ game mode นะฮะเกม MODE mode 0เยอะ โอ้ยไม่ทำมันไม่เห็นเราแน่เลย ต้องใจเย็นๆนะครับผมท่านผู้ชม มันไม่รู้ว่าใครยิงหรือเปล่า เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหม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  โหวิ่งโคตรเร็วอ่ะท่านผู้ชมเห็นไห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 มถ้าแบบเราอยู่ด้านล่างเราเราก็ตายนะผมท่านผู้ชม ไปไหนละ นี่ ทะลุต้นไม้ทะลุต้นไม้ทะลุต้นไม้ นี่ประมาณนี้นะผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากลับไป game mode หนึ่งเถอะเดี๋ยวตายนะผมประมาณนี้ก็คือถ้าเราถอดปุ๊บมันก็จะหายไปนะผมไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่แบบเวลาเราแบบไปสัมผัสอะไรเงี้ยลองแบบตีมั่วๆเนี่ยผมอาจจะเจออะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้ก็ mod SCP นะผมก็ เวลาเราเข้าเกมมานะผมมันจะทำการสุ่มนะผมไอสถานที่อย่างนั้นให้นะผมว่ามันจะเกิดไว้ตรงไหนนะผมอะไรอย่างเงี้ย สมมุติถ้าผู้ชมแบบโหลดลงไปเล่นใช่ไหมแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมพี่แบบเข้าเกมแล้วทำไมถึงไม่มีสถานที่อะไรอย่างนี้ให้นะผมก็ลองสร้างโลกใหม่นะผมแล้วก็ลองดู นะก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจเลยนะผมก็ให้ดูนะผมพื้นที่มันใหญ่มาก อันนี้คือมันสร้างทับเลยนะคือมันเหมือนแรนดอมมันแรนดอมสร้างนะผู้ชมมันก็เลยแบบสร้างไปเรื่อยอะไรอย่างงี้เห็นไหมโคตรใหญ่ เห็นไหมโคตรใหญ่เลย เห็นไหม โคตรใหญ่นะผมท่านผู้ชม มีประมาณนี้ก็วันนี้เอาประมาณนี้ก่อนนะผมก็สำหรับคนที่อยากรู้ว่า SCP มันมีตัวอะไรบ้างนะผมก็ลอง คอมเมนต์ไว้อีกทีนะผมยังไงก็ว่ากันเดี๋ยวเราหาทางเข้าก่อนเนาะเพราะมันจะมีทางเข้าให้อยู่นะผมท่านผู้ชม โอ้สร้างซะแบบ ปิดมุดอ๋อนี่ไงท่านผู้ชมพอดีเลย จะมืดละ time set 0นะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม ประตูมันจะเปิดไม่ได้ อ๋อ ผมพูดผิดแล้วกันก็คือจะบอกว่าประตูปกติมันจะเปิดไม่ได้นะผมยกเว้นต้องใช้คีย์การ์ดอะไรเงี้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวผมขอดูด้านนอกก่อนนะมันมีทางเข้าทางเดียวใช่ไหม ไม่เป็นไรนะผมสมมติถ้ามีทางเดียว โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลองรับสำรวจด้านในเลยนะผมท่านผู้ชม จะได้ไม่เสียเวลา ไป เอาครับ นี่นะผมคือภายในมันจะเป็นอย่างนี้เลย โอ้เงียบ เดี๋ยวผมจะเอาทอชไปด้วย ผมกลัวนะผม เดี๋ยวเราลองใส่แว่นไหมลองใส่แว่นเผื่อจะเจออะไรดีๆนะผมท่านผู้ชม มันอยู่หน้าไหนนะผมจำไม่ได้ ไม่ใช่อันนี้ นี่แว่น แล้วในนี้ไม่มีฮะ โอเคถือว่าดี เอ๊ะ เอา แล้วผมจะเข้ายังไงเนี่ย ไม่เป็นไรนะผมนี่ อันนี้พวกลิ้นชักนะผมก็ปกติ อ๋อ นี่นะผมเลเวล2นะผมการ์ดแต่เราโกงกว่านั้นนะผมเรามีเลเวลสุดท้ายนะผม การจะใช้ประตูมันจะเขียนนะผมเป็นเลเวลอะไรเห็นไหมเลเวล2นะผมถึงจะใช้ตรงนี้นะผมคีย์การ์ดตรงนี้ถึงจะเปิดประตูได้แต่ผมจะใช้เป็นคีย์การ์ดเลเวล5คือสูงสุดนะผม อันไหนก็เปิดได้ นี่ เห็นไหม ทางไหนก่อนดีท่านผู้ชม ขวาซ้ายซ้ายดีอ่ะซ้าย อันนี้มันเขียนอะไรเอ่ย นี่ลองดู นี่คือห้องอะไรเอ่ย ห้องอะไรไม่รู้นะผมท่านผู้ชม อ๋อห้องกับห้องครัวใช่ไหม โอ้ยเสียงเปิดประตูนี่อลังการตุ้มตามตุ้มตามหูมาก ขออนุญาตพังนะครับ ว่าไง creeper เดี๋ยวดูห้องต่อไป มีห้องอะไรเอ่ย นี่ไงท่านผู้ชม โอ้ยตัวอะไรไม่รู้นะผม SCP 939ใช่ไหม เอาไว้ก่อนเดี๋ยวขอดูห้องนี้ก่อนนะผมท่านผู้ชม ประตูนี่ล็อกด้วยนะผม ท่านผู้ชมได้ยินเสียงมันไหม เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ผมจะรู้ Eyeball นะผม ตัวนี้เป็นหมาใช่ไหม with many voice โอ้ห้องแบบเยอะลึกลึกแบบลึกอะ storage area ห้องเก็บข้อมสะดุ้งหมด อ๋อ เปิดได้นะผู้ชม ก็ว่า อุ้ยแหว่งออกมามันมีตัวทำลาย เหมือนประมาณว่าตอนนี้เราอยู่แบบ สถานที่ที่แบบ มันถูกทำลายนะผมก็เลยแบบ ไม่มีคนอยู่อะไรเงี้ย เมื่อกี้ทางโน้นใช่ไหม โอ้ผู้ชม เปิดตึงตั้งตึงตั้ง Data Storage นะผมเปิด Werewolf มนุษย์หมาป่า มีด้วยเหรอ โอ้ยกำแพงถูกทำลายนะผม Werewolf นี่ผมว่าน่าเป็นมอสสัตว์แหละ ลองดูดิ SCP 966 นะผมท่านผู้ชม ประตูแหกไปแล้ว 9666 นี่มันตัวอะไรนะท่านผู้ชม นี่มันห้องอะไรอะ Eyeball อุ้ย ถ้าเอาชีวิตรอดจะเป็นยังไงนี่ไม่นึกไม่ออกนึกภาพไม่ออก SCP 966 ไป นี่ทางนี้ นี่ with many voice ท่านผู้ชมมีที่บนหัวด้วย เอาไว้ก่อน SCP 718นะผมท่านผู้ชม 718อ๋อคือตัวนี้เหรออ๋อ eyeball โอเคเข้าใจละ แดงแป๊ดเชียว ผมอยากเห็นด้านบนนะท่านผู้ชม ดูท่าดูตอน ดูเสียงวิ่งนะท่านผู้ชม ดังกรุบกรับกรุบกรับเลยอะ ทะลุห้องไหนเอ่ย อันนี้คือผมก็เพิ่งเปิดมาเหมือนท่านผู้ชมนะผมก็งงๆอะไรเงี้ย อุ้ยแต่ไอ SCP 939โคตรเยอะ939คือ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนท่านผู้ชมมาแหละคือผมตอนที่ผมโหลดมาใช่ไหมผมก็แบบลองแบบกดอะไรพวกนี้เล่นนะแต่แบบไม่ได้ลองว่ามันแบบเข้ามาอะไรเงี้ย ลองดูดิ SCP 538 538นี่ตัวอะไรอ่ะอ๋อนี่ไง538ท่านผู้ชม เหมือนเป็นแมงมุมใช่ไหม อุ้ย538ไอ้ซอมบี้ เดี๋ยวเราดูดิ อันนี้ลูกห้องไหนอ่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ยอุ้ยนั่งได้ด้วยท่านผู้ชม อุ้ย บั๊ก อุ้ยทำไมมีห้องเยอะจัด อ๋อห้องนอนใช่ไหมพนักงานอะไรอย่างงี้ ที่เราจากห้องนี้ใช่ไหม อ๋อนี่ห้องทำงานใหญ่ใช่ไหมท่านผู้ชม อ๋อคีย์การ์ดเลเวล1อันนี้อะไร empty syringe นะผมแล้วก็แบตเตอรี่2ก้อน เฮ้ยมี URL ด้วยผม display string อะไรเนี่ย อุ้ยเจ๋ง แบตเตอรี่เอามาทำอะไรครับ นี่ห้องพักใช่ไหมท่านผู้ชม อุ้ย อ๋อห้องน้ำอ๋อได้ อันนี้ก็ห้องนอน เปิดไม่ได้เหรอ นี่ก็ห้องนอนนี่ห้องน้ำเหมือนเดิม อ๋อประมาณว่าแบ่งหญิงชายอย่างนี้ใช่ไหม โอเคหมดแล้วห้องนี้ อืม อันนี้อะไรเอ่ย Electrical Center ห้องไฟฟ้าเหรอ อ๋อ นี่ไงท่านผู้ชม เห็นไฟบนนั้นนะท่านผู้ชม อันนี้คือดับทั้งหมดอะดับหมดอะเปิด อ๋อโอเคโอเคเก็ตละ โอ้ Insert paper for imprinting อยู่ห้องนี้สิ มีแต่สเกลตัน ไปทางซ้ายก่อน อันนี้ห้องอะไรเอ่ย ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ โอ้โหท่านผู้ชมค่อนข้างจะแบบ อันนี้ก็เหมือนกัน โอ้โหที่มันแบบกว้างมากนะท่านผู้ชม นี่ไงคีย์การ์ดเลเวล1คีย์การ์ดเลเวล3นะผม แต่เรามีเลเวล5ไม่ต้องกลัวได้เรื่อยๆนะผมท่านผู้ชม โอ้ อ๋อนี่หรอกเหรอ อ๋อมันทะลุถึงกันหมดใช่ไหม แต่ผมก็งงอยู่ดีนะสถานที่อย่างเงี้ย โหมันเป็นล็อกเป็นล็อกเลยอะ ตันนะผม เกะกะไว้ไอ้น้อง เมื่อกี้ผมโผล่มาทางนี้ใช่ไหม อุ้ยผมค่อนข้างจะงงนะท่านผู้ชม แต่มันน่าเล่นอยู่นะท่านผู้ชม เปิด ไปมาหมดแล้วนะฮะโห แต่ก็ SCP แบบในที่สถานที่นี้ไม่ค่อยเยอะนะผมท่านผู้ชม ไป เนี่ยโอ้ ดูเสียงมันดิ <laughs> มันต่อย ชาวบ้านอะ นี่อะไรเอ่ย Night Vision นะผม แต่ตอนนี้ผมใส่แว่นอยู่นะ อ๋อประมาณนี้สินะ อ๋อห้องนี้ตันจำได้ โอ้ทางเดินแบบสักกว้างเลย นี่เรียบร้อยประมาณนี้อ่ะลองออก อ๋อ ท่านผู้ชมเห็นมันเชื่อมกันไหม อ๋ออุ้ยโคตรเจ๋ง โอ้โห วันนี้เราไปทัวร์แลบด้านในมานะผมท่านผู้ชม ลองเกมลอง time set สิ set 0อะไรประมาณนี้อ้าวหายไปแล้ว หายไปแล้วท่านผู้ชม โอ้สถานีก็ถือว่าอลังการใช้ได้นะผมท่านผู้ชม โอ้กว้างอยู่เด้อ กว้างอยู่เด้อ นี่เห็นท่านผู้ชมเห็น SCP ทั้งหลายไหมอันนี้ตั้งแต่ SCP 002 นะ คือมันยาวมันเยอะมากเยอะไปจนถึงแบบ 999 997 นะผมท่านผู้ชมคือเยอะมากเห็นไหมผมเลื่อนแบบเยอะมากแล้วที่เราเห็นในนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะผมท่านผู้ชมประมาณนี้โอเคก็ ปิดไปก่อนให้ดูประมาณนี้ก่อนนะผมสำหรับคนที่สนใจใน SCP ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะผมว่าอยากจะเห็นตัวไหนอะไรนะผมประมาณนี้โอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อจะได้ให้ช่องน้อยๆนี้ค่อยๆเติบโตไปเนาะโอเคไปแล้วผมไว้เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับไปแล้วนะผมโย SCP นะผมจำไว้ SCP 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 นะ